สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ พรจะมาคุยกันเรื่องความผิดพลาดนะคะ ก็จริงๆแล้วความผิดพลาดมันก็เป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวของเราเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วมันก็แบบเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบความผิดพลาดโดยตั้งใจบ้างหรือไม่ได้ตั้งใจบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อว่าความผิดพลาดแล้วพรเชื่อว่ามันน่าจะเกิดกับ สิ่งที่เราไม่ได้อยากให้มันจะเกิดขึ้นถูกปะ แล้วก็ทีเนี้ยวันเนี้ยที่พรจะมาคุยนะคะ เพราะว่าเราจะพูดถึงความผิดพลาดที่เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าอันนี้ต้องชี้แจงก่อนนะคะว่าผิดพลาดในที่เนี้ยคือการแบบเฮ้ยตั้งใจว่าจะทำแบบนี้ แต่ว่าแบบเฮ้ยมันกลายเป็นอีกอันนึง ไม่ใช่แบบว่าผิดพลาดโดยรู้อยู่แล้วว่ามันผิดพลาดก็ไปทำนะคะ เพราะมันคนละอย่างกัน เช่นว่าผสมสีแดงกับผสมสีขาวแล้วเฮ้ย มันไม่ได้สีชมพูมันเป็นสีแดงแบบแดงยังเข้มอยู่เลย อันนี้คือความผิดพลาดที่แบบเฮ้ยอยากตั้งใจมันเป็นสีชมพูมันเป็นสีแดง แต่ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยรู้อยู่แล้วว่าแดงผสมน้ำเงินน่ะ ยังไงมันก็ต้องไม่ได้สีชมพู แล้วก็จะทำอะไรเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่ารู้อยู่แล้วแล้วก็ไปทำนะคะ คือมันเป็นแบบเป็นคนละกรณีกัน พรกำลังจะพูดถึงว่าเฮ้ยกรณีที่แบบเราตั้งใจจะทำอะไรอย่างหนึ่งอะแล้วมันเกิดความผิดพลาดโดยที่เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ซึ่งหมายความว่าณโมเมนต์แรกที่เราทำสิ่งนั้นอะเราตั้งใจว่ามันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าผลลัพธ์มันเป็นไปอีกแบบหนึ่งที่ผิดจากที่ตั้งใจไว้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือความผิดพลาดในกรณีแรกนะคะ ที่จริงแล้วค่ะความผิดพลาดมันก็เป็นสิ่งที่เราแบบไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าสมมติว่าเราอยากผสมสีชมพูแล้วต้องการผสมแดงกับขาวมันเป็นชมพูแต่แบบปรากฏว่าเอ้ยอาจจะแบบผสมแบบสีแบบไม่เท่ากันมันก็เกิดเป็นสีที่แบบมันยังไม่พอใจมันไม่ใช่สีชมพูที่มันยังเป็นสีแดงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบผสมสีขาวน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือความผิดพลาดอันเล็กๆที่ยกตัวอย่างซึ่งพรเชื่อว่านั่นก็คือความที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันเกิดไปทีเนี้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะคะเราจะทำยังไงกับมันดีในเมื่อมันแบบเฮ้ยความผิดพลาดมันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันก็ ผิดแล้ว ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วที่นี้หมายถึงว่า เกิดความผิดพลาดเสร็จมันก็กลายเป็นอดีตแล้วถูกไหมคะเราไม่สามารถกลับเข้าไปแบบแก้ไขไม่ใช่นิยายย้อนยุคในการแบบเอ้ยย้อนวันได้ไม่เป็นอย่างนั้นซึ่ง ทีเนี้ยเราก็ต้องหาวิธีจัดการกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราหลังจากที่เกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะฉะนั้นน่ะวันเนี้ยที่พรอยากจะเล่าประเด็นหลักๆก็คือเราอะ ก็คงต้องดูเนาะว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรถ้าอย่างยกตัวอย่างเรื่องสีมันก็เป็นเรื่องง่ายๆเนาะแต่ว่าพรก็เชื่อว่าความผิดพลาดจริงๆมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบกว้างมากซึ่งไม่ว่ากับเรื่องอะไรมันก็เกิดการผิดพลาดได้นะคะแต่ว่า พรจะไม่สนเรื่องเล็กใหญ่แล้วกันเนาะเพราะว่าแบบพรอย่างที่บอกไปว่า วิดีโอของพรเนื้อหาในแต่ละวิดีโอมันไม่สามารถแบบครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างรอบจักรวาลได้สิ่งที่อยากจะเน้นในวิดีโอนี้นะคะก็คือความรู้สึกหลังจากที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้นว่าเราควรจะดีลกับมันยังไงดี จะมีคนอยู่2ประเภทพรขอแบบแบ่งในมุมมองตัวเองแบบเป็นหลักๆ2แบบนะ คือแบบเจอความผิดพลาดปุ๊บโอเคฉันแบบเดินหน้าฉันไปต่อได้เลยโอเคครั้งหน้าเดี๋ยวฉันแบบผสมสีขาวเพิ่มเพื่อให้ฉันแบบได้สีชมพูแต่ก็จะมีคนอีกแบบนึงที่แบบเฮ้ย เกิดความผิดพลาดแล้วมันแบบ เฮ้ยมันได้สีแดงอะทำไงดีอะ พรจะเน้นกับบุคคลแบบที่2เนี่ยค่ะที่แบบว่าเฮ้ยทำยังไงดีอะคือมันเป็นสีแบบสีแดงอะมันยังไม่ใช่สีชมพูอะมันออกแดงมากกว่าออกเป็นสีชมพูทีเนี้ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ คนที่แบบยังติด แล้วก็ยังติดค้างกับความรู้สึกแบบเฮ้ยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นน่ะก็จะค่อนข้างจะ move on ต่อไปได้ยากถามว่าทำไมถึง move on ออกไปได้ยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดความรู้สึกแบบเฮ้ยมันผิดพลาดอะมันจะทำยังไงดีแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้แต่สิ่งที่คน เช่นนี้นะคะซึ่งก็เคยเป็นและก็น่าจะเป็นอยู่แต่ว่าเป็นนิดหน่อยละมั้งค่ะ <laughs> โอเคก็เวลาที่เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะมันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกผิดในเวลาต่อมาค่ะ โอเคสำหรับคนที่แบบรู้สึกผิดอะไรเงี้ยก็จะแบบค่อนข้างจะ move on ได้ยากมากเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็คือการแบบติดกับปัญหาเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่าเฮ้ยฉันทำไงดีอะฉันแบบเหมือนทำอันนี้ผิดพลาดไปแล้วอะซึ่งคือผิดพลาดไม่เท่าไหร่นะแต่การที่แบบ คน จำพวกนี้ซึ่งก็คือดิฉันในอดีตนะคะมันก็คือแบบค้างคามันรู้สึกผิดกันเนี่ยมันแบบมันยัง move on ไม่ได้กับความผิดพลาดตรงนี้ทำยังไงดีเรานอกจากแบบทำยังไงดีแล้วก็คือแบบหลังจากโทษตัวเองเรื่องนี้มันก็จะแบบโทษตัวเองเรื่องอื่นด้วยนะคือเบื้องต้นน่ะอาจจะแบบโทษเรื่องสีเรื่องแบบเฮ้ยสีนี้มันไม่ดีแต่ว่าอันที่โทษแล้วมันหนักสุดก็คือการกลับมาโทษตัวเองว่าแบบ เฮ้ย ฉันหรือเปล่าฉันมันแบบฉันมันไม่โอเคทำไมฉันแค่ผสมสีแค่นี้ฉันก็ยังทำไม่ได้นึกออกเปล่าคะมันก็จะเกิดความรู้สึกอะไรแบบนี้ที่แบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นี้สิคะถ้าเกิดว่ามันแบบแค่รู้สึกผิดโทษตัวเองกับเรื่องแบบเฉพาะอันเนี้ยมันยังโอเคแต่บางทีมันบานปลายค่ะ ฉันทำนี้ก็ไม่ได้ฉันทำอันนั้นก็ไม่ได้ฉันนี้ก็ไม่ได้ทีนี้ยาวเรื่องน่าจะแบบว่า ไล่ยาวไปถึงสุไหงโกลกอะค่ะทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นการแบบโทษตัวเองในแบบขั้นกว่าเนอะขั้นกว่าในที่นี้คือแบบเฮ้ยเฮ้ยอยู่แบบเดี๋ยวใจเย็นๆ คือถ้าเป็นพรในปัจจุบันพรก็จะแบบเฮ้ยใจเย็นๆพร <laughs> มันก็คือแบบเฮ้ยอันนี้ผิดพลาดใช่แต่ว่ามันไม่ได้แบบ คือมันเอาแค่เรื่องนี้นะคือแบบใจเย็นๆนะเอาแบบเรื่องนี้ก่อน เนี่ยแหละค่ะ นี่คือความคิดของแบบ คนที่ รู้สึกผิดและ การที่รู้สึกแบบนี้ค่ะ รู้สึกผิดแบบเนี้ย มันก็จะแบบสาวความต่อไปเรื่อยๆทำให้ มันจะเคยชินและเป็นนิสัยทำให้รู้สึกแบบต้องโทษตัวเองตลอดเวลา โทษทุกอย่าง อะไรที่แบบมันเกิดความผิดพลาด มันเป็นความผิดของเจ้าตัวทั้งหมด มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ค่ะ อันที่จริงสำหรับสิ่งนี้ในหลายๆคนน่ะอาจจะมีความรู้สึกผิดที่แบบแตกต่างกันไป บางคนอาจจะแบบรับมือได้ง่าย รับมือได้ยาก แต่ว่าก็ความ เก่งกาจในการรับมือกับความผิดพลาดของแต่ละคนมันต่างกันนะคะ ทีนี้ทุกคนฟังนะคะ ทุกคนที่แบบมีอาการนี้ ก็คือจะบอกว่า เฮ้ย มันเป็นความผิดพลาดและเราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดสิ่งนั้น และอีกอันนึงก็คือต้องบอกตัวเองก่อนว่า เราไม่ใช่ต้นเหตุของความผิดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะแบบ โทษตัวเองเรื่องนี้ เรื่องนั้น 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 ทุกอย่าง คือเราจะเป็นผู้ผิดของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนาะค่ะ ทุกอย่างบนโลกจริงๆ เพราะว่ามันคือการสั่งสมจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ให้แบบเข้าใจว่าแบบมันเกิดขึ้นได้ แล้วเราก็จะแบบแก้ไข แล้วก็กลับมาดูมาโฟกัส และก็มา แล้วก็มาเน้นกันในเรื่องแรกก่อนนะคะ ว่าเราจะแบบสามารถหาทางแก้ไขในครั้งต่อไปได้ยังไง เพื่อให้ได้สีชมพู แทนที่จะเป็นสีแดงเข้ม หรือว่าแทนที่จะเป็นสีแดงอ่อนนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบแดงไหนก็สักแดง นึกออกปะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีแก้ไขที่เราแบบว่าสามารถทำได้เนาะ แล้วก็ หวังว่านะคะ ทุกคนที่แบบมีอาการนี้หรือว่าแบบมีความรู้สึกแบบเนี้ย ก็จะ พอเข้าใจกับตัวเองแล้วอะ พรเชื่อว่าการโทษตัวเองอะไรต่างๆ ความรู้สึกผิดต่างๆ อะไรเงี้ย มันก็จะแบบลดน้อยลง แล้วก็หวังว่า สำหรับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ก็ขอให้แบบสามารถปรับตัวกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็หรือว่าเวลาปรับตัวคนรอบข้างนะคะ ที่เขาแบบมีอาการอะไรแบบเนี้ย ก็ขอให้แบบเรื่องเนี้ยผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบ่งเวลามาดูวิดีโอนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ บาย